อยู่คนเดียวก็ฟันฟัน เกิดมาเป็นลูกผู้ชายทำอะไร
เอี่ยง
ลูกค้าลืมไว้บนรถดอกคูณโยนให้หมาแต่หมาไม่กิน
โอ้
ล้อเล่นก็ดอกคูณเห็นว่ามันน่ากินอ่ะก็เลยซื้อมาฝาก
ใส่เอียงมากบ่นี่
ท้องเสียก็รู้เองอ่ะ
เฮ้ยเอาไปเลย
ล้อเล่นพี่วินก็เอาถือว่าเป็นการขอบคุณ ที่พี่วินนั่งรถไปเป็นเพื่อนวันแรก ถึงพี่วินจะขี้บ่นขี้โมโหทำให้ลูกค้าเจ็บตัว
โอ้ยพอแล้วคุณกลับมาแล้วโอเคแล้วไม่ต้องพูดแล้ว พอใจยัง
พี่วินไม่ต้องเป็นห่วงดอกคูณแล้วนะคะ ตอนนี้ดอกคูณเก่งขึ้นมากแล้วก็ได้ทิปจากลูกค้าเพียบเลย
โหจริงเหรอ คือเก่งแท้ ดีเลย คันหนาไอ้ข้านขับรถนี่สิจ้างมาขับรถนำ เพราะว่าเบิ่งส่งแล้วนาสิครับดีก็บอกวินหลาย
โอ้ยปากดีแท้เนาะฮะเดี๋ยวมื้อนี้น้องกลับมานะ ยังมาน้อยใจห้องให้อีกเด้อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เนาะยักบาทซะบ่
พี่ซันคะนี่เลิกบ่นได้แล้วมันก็
เสียงมาแล้วเนี่ย
ถึง
อะไรเนี่ยหูนี่พี่พา
อะไรคะอะไรของพี่ซันเนี่ยโอ้ยถึงบ้านสักทีจะได้ไม่ต้องทนอยู่กับพี่ซันแล้วโอ้ยอะไรคะเนี่ยหยุดพูด
พี่เสียเวลาที่อยู่กับเชอมากกว่า
โอ้โห เป็นหยังกันนี่ซุ่มสูฮะ
พี่เอิร์ธคะคือเชอมีเรื่องจะสารภาพอะค่ะความจริงแล้วเชอไม่ได้ไปหาป้าเคนะคะแต่ว่าเชอหนีไปเที่ยวทะเลกับพี่ซันมาค่ะเชอขอโทษนะคะที่ปิดบังพี่เอิร์ธเพราะคิดว่าถ้าไปกับพี่เอิร์ธเราจะน่าเบื่อแต่ไปกับพี่ซันแล้วเนี่ยน่ารำคาญมากเลยค่ะ
มันอะไรกันคะลูกมันยังไงคะ
โอ้โหก็ทั้งนอนกลนเสียงดังสั่งอะไรก็ไม่แบ่งนะคะหวงกินไม่แบ่งไม่เผื่อเชอเลยและอยากจะทำอะไรเนี่ยก็ไม่แคร์เชอไม่ถามเชอสักคำเลยค่ะ
เดี๋ยวนะเชอไอเรื่องกินเนี่ยพี่ก็สั่งให้เชอแล้วไงก็กินของใครของมันไปสิจะมาแย่งกันกินทำไม แต่เรื่องอื่นเนี่ยเชอเอาแต่ใจมากเลยนะตอนแรกนะบอกอยากไปปีนผาพอพาไปปีนผาปุ๊บไม่เอาอ่ะฉันเหนื่อยแล้วกลับเถอะ จะพาไปดำน้ำอยากไปดำนะก็บอกว่าลึกไปอะเชอกลัว
โอ้โหแล้วที่เชอกลัวที่เชอไม่กล้าเนี่ยเพราะอะไรคะเพราะพี่ซันนั่นแหละแกล้งดึงชูชีพเชออยู่ได้อะถ้าเกิดเชอจมจริงๆจะทำยังไงคะรู้งี้นะคะเชอไปกับพี่เอิร์ธดีกว่า
ก็ยังไม่จมซะหน่อยแต่เดี๋ยวก่อนนะ บัตรเนี่ยเป็นของพี่นะเชอมีสิทธิ์เลือกเหรอให้พี่เอิร์ธไปอ่ะรู้งี้พี่ไปกับพี่เอิร์ธดีกว่าเอาจริงไม่ต้องมานั่งรอเชออาบน้ำทาครีมไม่รู้2 ชั่วโมง
โอ้โหพี่ซันเวอร์แล้วค่ะขนาดพี่ซันนะคะนั่งเข้าห้องน้ำเนี่ยท้องผูกอะเชอไม่บ่นสักคำเลยตั้งนาน
แน่นลำไส้มันตัน
คอยว่าดีแล้วล่ะที่คอยบ่ได้ไป
ก็เข้าอยู่
เป็นยังไง
พี่ไป
เสื้อคอยหรือยังฮะ
นอนเหรอพี่
ว่าทุกคนเนี่ยก็ต้องการเวลาส่วนตัว แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทุกคนก็ต้องกลับมาหาคุณแม่อยู่ดี
เหม็นไม่เห็นแต่เชอรอได้คะโอ๊ยพี่เอิร์ธคะ
แล้วทำไมเชอไม่ทาครีม
มาตัดสินใจเลยค่ะ ใครผิดกันแน่คะพี่เอิร์ธช่วยตัดสินมาเลยค่ะ
พี่เอิร์ธเอาจริงนะเรื่องอะไรก็ตามนะแต่เชอโกหกพี่ไม่ถูกถูกเปล่าเป็นเด็กเท่านี้ไม่ควรโกหก
พี่เอิร์ธฟังเชอค่ะ ฟังเชอค่ะ โอ้โหแล้วใครเป็นคนบอกให้เชอโกหกคะตอนแรกเชอจะไปบอกพี่เอิร์ธด้วยซ้ำว่าเชอจะไปเที่ยวกับพี่ซันเนี่ยพี่ซันเนี่ยเป็นคนบอก
เฮ้ย โตขึ้นมาจะเป็นผู้ใหญ่
บ้านสุดซอย เจอฆาตกรสุดโหด
น้ำแดงอะไรอ่ะ เหมือนเลือดเลยอ่ะ
ลูกเชอลูก
มันไม่มีอะไรหรอกค่ะ
อยู่คนเดียวก็ฟันฟัน